ถ้าเป็นเต้านมน้อยจริงๆ อันนี้ไม่เสี่ยงมะเร็งค่ะ เนื้อป่องๆตรงรักแร้หรือว่าที่เรียกว่าเต้านมน้อย หรือที่ภาษาทางการแพทย์เรียกว่า accessory breast มนุษย์ก็เหมือนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอื่นๆ ที่มีเต้านมมากกว่า 1 คู่ค่ะ ต่อมาพอเราจะออกจากท้องคุณแม่เนี่ยเต้านมอื่นๆ ก็จะฝ่อสลายไป แต่ก็จะมีประมาณ 6% ของประชากรค่ะ ที่มีเต้านมเกินเต้านมที่ 3 เต้านมที่ 4 อาการส่วนใหญ่ที่เป็นได้เนี่ยก็จะมีตั้งแต่เจ็บคัดตึงเต้านมช่วงที่มีประจำเดือน ช่วงที่ตั้งครรภ์หรือว่าช่วงที่ให้นมบุตรค่ะ ถ้าเจอแล้วทำไงต่อ ต้องแยกให้ได้ก่อนว่าเจ้านมน้อยเนี่ยเป็นต่อมน้ำเหลืองรักแร้โต เป็นภาวะเต้านมเกิน หรือว่าเป็นแค่ไขมันเฉยๆ ถ้าเป็นภาวะต่อมน้ำเหลืองรักแร้โต อันนี้จำเป็นจะต้องได้รับการรักษาค่ะ บางครั้งสัมพันธ์กับมะเร็ง หรือว่าสัมพันธ์กับการติดเชื้อแปลกๆบางอย่างได้ ถ้าเป็นเต้านมน้อยหรือไขมันเนี่ย อันนี้ไม่น่ากลัวค่ะ ไม่ได้เพิ่มความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งเต้านมมากกว่าคนปกติ ถ้าไม่ชอบผ่าออกได้ไหม ผ่าตัดออกได้ค่ะ บางรายอาจจะต้องดูดไขมันออกด้วย ถ้าเป็นเต้านมน้อยจริงๆ อันนี้ไม่เสี่ยงมะเร็งค่ะ